สวัสดีครับ ผู้ที่สนใจจะพัฒนาโปรแกรมบน Android นะครับ วันนี้มาแนะนำเครื่องไม้เครื่องมือในการพัฒนานะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ออกมาจากทางฝั่งของ Google เองนะครับ คล้ายๆกับในส่วนของ Microsoft ที่มี Visual Studio ใช่ไหมครับ ทางฝั่งของ Android ก็มีเหมือนกันชื่อว่า Android Studio นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนี้นะครับก็มีวิธีการติดตั้งไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ต้องเตรียมความพร้อมก่อนการติดตั้งด้วยการดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการเป็นตัวช่วยในการรันนะครับ นั่นคือ JAVA นั่นเองนะครับ JAVA นี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ยาวๆ บริเวณสีแดงบริเวณนี้นะครับ เพื่อที่จะติดตั้ง JDK หรือว่า Java Developer Kit นะฮะลงไปในเครื่องนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องมีการเซตหรือว่าการกำหนด Path นะครับให้กับโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อติดตั้งแล้วก็กำหนด Path เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นต่อมานะครับก็คือในส่วนของการติดตั้งโปรแกรม Android Studio นั่นเองนะครับ ก็เข้าไปตามลิงก์นี้อีกเช่นเดียวกันนะครับ เริ่มต้นนะครับขั้นตอนแรกกันดีกว่ากับการติดตั้งโปรแกรม JAVA นะครับ ก็ไปสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ ยู อาร์ แอล สีแดงบริเวณนี้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตา ของเว็บหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูหน้าตาเว็บกันนะครับ หน้าตาเว็บเราเนี่ยนะครับ เวลาเข้ามาก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็น Oracle นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย JAVA เป็นของ Sun หลังจากนั้นก็ถูก Oracle ซื้อมาเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของการติดตั้งนะครับ ก็ลองมองหาลองเลื่อนเมาส์ลงมานะครับ ให้มองหาบริเวณนี้ครับ จะขึ้นว่าดาวน์โหลดนะฮะ JDK คลิกเข้าไปที่บริเวณนี้เลยครับ ทีนี้นะครับเมื่อเข้ามาถึงนี้แล้วนะครับ อย่าลืมว่าเราต้องเลือกที่นี่ครับนี่ accept license agreement นะครับเป็นยอมรับข้อตกลงในการติดตั้งนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะใช้งาน JAVA ที่ใช้งานเนี่ยกับ โอ เอส เราเป็น โอ เอส อะไรนะครับ เป็น Linux หรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็น Solaris นะครับ หรือว่าเป็น Windows Windows ก็ยังแบ่งออกไปอีกว่าจะเป็น Windows แปดสิบหก นะครับ หรือ หกสิบสี่ บิตอีกนะครับ ก็ลองเลือกเอาว่าเป็นเวอร์ชันไหนนะครับ ในตัวอย่างนี้จะเลือกเป็นในส่วนของ Windows หกสิบสี่ บิตแล้วกันนะครับ พร้อมแล้วเราก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ความเร็วในการดาวน์โหลดก็ขึ้นอยู่กับในส่วนของ อินเทอร์เน็ตของแต่ละท่านนะครับ ว่าจะเร็วแค่ไหนนะครับจำตำแหน่งในการดาวน์โหลดไว้ด้วย ทีนี้ก็เลือกไว้ได้ C แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือก Save นะครับ ที่มันมีอยู่แล้วเนาะ เมื่อเลือกเวอร์ชันที่จะดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ ผมก็จะได้ไอคอนหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับเวอร์ชันที่ดาวน์โหลดมาเป็น JDK นะครับ เจ็ด แล้วก็อัปเดต ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เขียนว่า Windows เอ็กซ์ หกสิบสี่ ก็คือ Windows หกสิบสี่ บิตนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับคุณเเราก็เลือกต่อนะครับในขั้นตอนการติดตั้งพื้นฐานของการติดตั้งโปรแกรม JAVA หรือ JDK นั่นเองนะครับเมื่อดับเบิลคลิกที่ไอคอนเมื่อกี้นะครับที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาของโปรแกรมมีลักษณะเช่นเดียวกันกับที่ขึ้นมาบนหน้าจอนี้นะครับ กด next เลยนะครับ ขั้นต่อมาเนี่ยโปรแกรมก็จะให้เราเลือกว่าเราต้องการจะติดตั้งอะไรลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เราบ้างนะครับ จะติดตั้ง development tool นะครับ source code ตัวอย่างนะครับ หรือว่า public เจ ไอ อี หรือเปล่านะครับ ก็สามารถเลือกได้ที่ไอคอนด้านหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งที่มีการติดตั้งตอนนี้นะครับ เครื่องของเราก็จะทำการติดตั้งตัว JDK เนี่ยลงไปที่ ไดรฟ์ C Program Files JAVA JDK หนึ่งจุดเจ็ เจ็ดจุดศูนย์จุดสองห้า ตรงนี้จำตำแหน่งไว้ให้ดีนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงจะเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับเขาจะให้เลือกในส่วนของการรันในส่วนของตัว JAVA Runtime Environment อีกนะครับ ว่าจะจะติดตั้งไว้ที่ใดนะครับ โดยปกติก็ไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็เลือกตามที่โปรแกรมเลือกค่าพื้นฐานไว้ให้ แล้วกด next ได้เลยนะครับ เราก็รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะขึ้นแถบแสดงสถานะในการติดตั้งนะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาในการติดตั้งไม่น่านานเท่าไหร่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของหน้าจอของโปรแกรมนะครับ ขึ้นมารายงานผลว่าการติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่มีการติดตั้งแล้วนะครับ เราก็จะทำการกำหนดค่าของตัวแปรนะครับ สาม ค่าด้วยกันคือค่า class path นะครับ Java Home แล้วก็ path ให้กับในส่วนของ Java เราเพื่อที่จะใช้ในกระบวนการการติดตั้ง Android Studio ในขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเคนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เครื่องที่ใช้ในการทดลองในการติดตั้ง class path Java Home แล้วก็ path path พวกนี้นะครับเป็น Windows แปด นะครับ เพราะนั้นหน้าตาของ Windows แปด ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเข้าได้ที่ในส่วนของ Start Menu ของ Windows แปด นะครับ คลิกในส่วนของเลือกในส่วนของ System นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ สิ่งที่อยากให้เลือกให้มองดูมองหานะครับ Advanced System Setting นะครับที่บริเวณนี้นะครับ เข้ามาก็จะเห็นแท็บอยู่หลากหลายแท็บเลยทีเดียวนะครับ ให้เลือกที่ Environment Variables นะครับที่บริเวณนี้นะครับ เมื่อเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีการกำหนดค่าในกำหนดค่ากับตัวแปรนะครับ ซึ่งมีอยู่ สาม ค่าด้วยกันนะครับ ค่าแรกคือค่า path นะครับ เนื่องจากเครื่องนี้มีการตั้งอยู่หลากหลายโปรแกรมนะครับ ก็จะมีตัวแปร path อยู่แล้วนะครับ path เนี่ยจะให้เข้าถึงในส่วนของโฟลเดอร์นะครับ ก็ตัวนี้ครับออยู่ใน C Program Files Java JDK นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดศูนย์จุดสองห้า ตัวแปร path ให้เข้าถึงโฟลเดอร์ bin นะครับที่เข้าถึงโฟลเดอร์ bin ถ้ากลัวจะผิดพลาดก็เข้าถึงโฟลเดอร์ bin แล้วก็ copy ตัว path ตัวนี้มานะครับ หลังจากนั้นก็มาเพิ่มค่าให้กับตัวแปร path ที่บริเวณนี้นะครับ ก็คลิกที่ edit ถ้ามีอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีก็เลือก new เลยนะครับ ถ้ามีอยู่แล้วให้เลือก edit นะครับ ไปที่ด้านหลังสุดนะครับ กด N นะครับ cursor อยู่บริเวณนี้ ใส่ semicolon เข้าไปก่อน หนึ่ง ครั้งตามด้วย path ที่ต้องการจะกำหนดนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ เสร็จแล้ว หนึ่ง ตัวตัวแปร path นะครับ อีก สอง ตัวนะครับที่ต้องทำการ set up คือ class path ใช่ไหมครับ ก็ให้พิมพ์เลย C L A S S P A T H นะครับ class path ใส่ค่าง่ายๆครับที่ variable value ให้ใส่จุด หนึ่ง จุดพอนะครับ และอีกหนึ่งตัวที่ควรจะกำหนดไว้นั่นคือ Java Home นะครับ ก็เป็น Java นะครับ แล้วก็ underscore home นะครับ ตัวนี้ใช้ในส่วนของชื่อโฟลเดอร์เหมือนกันที่ทำการติดตั้งนะครับ แต่เรา เอาแค่นี้พอครับ ไม่ต้องเข้าไปถึงโฟลเดอร์ bin นะครับ ก็เอาเข้าแค่ c colon slash program file java slash jdk หนึ่งจุดเจ็ดจุดศูนย์ขีดยี่สิบห้า พอครับ เอามาเป็น variable value นะครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ ตอนนี้ทำการ set up ค่าของตัวแปรของ path ครบแล้วทั้ง สาม path นะครับ วิธีการเช็คง่ายๆว่าเครื่องเราเนี่ยสามารถรัน Java ได้หรือยัง แล้วก็รู้จัก path สมบูรณ์ไหมนะครับ ก็กดโอเคออกมานะครับนะฮะเข้าที่ในส่วนของ Start Menu ของ Windows แปด เช่นเดียวกันนะครับ คลิกเลือกที่ Command Prompt นะครับ จะได้ลักษณะของ Command Prompt ลักษณะแบบนี้ครับ ให้ test ด้วยคำสั่ง Java นะครับ ขีดนะฮะตรงกลางคำว่า version นะครับ ตัวนี้ถ้าเครื่องเรามีการติดตั้งและการกำหนด path ถูกต้องเนี่ยนะครับ ตัวของคำสั่งนี้จะทำให้ Windows ตอบกลับ Command Prompt มาว่า Java ที่เราใช้งานเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ถ้าจะ test อีกหน่อยนึงก็คือใช้คำสั่ง javac ครับ ถ้าพิมพ์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคือการ compile ไฟล์ผ่าน DOS mode ใช่ไหมครับ ถ้าพิมพ์ก็จะขึ้นในส่วนของ extension ของ command ขึ้นมาอีกเยอะเลย นี่แสดงว่าเรา set up ตัวของ Java สำเร็จแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดโปรแกรม Android Studio มาว่าจะทำการติดตั้งได้อย่างไรนะครับสำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับ จะเป็นการติดตั้ง Android Studio นะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ตาม ยู อาร์ แอล นี้นะครับ นั่นคือ http colon slash slash developer dot android dot com slash sdk slash installing นะครับ แล้วก็ slash studio dot html นะครับ ซึ่งเวลาเข้าไปในหน้าเพจแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีการใช้งานเนี่ยนะครับ ไอคอนหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวอร์ชันปัจจุบันจะเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสองเอ็กซ์ นะครับสำหรับการใช้งานในการติดตั้งบน Windows นะครับ แอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่านะครับ จากลิงก์ด้านบนนะครับ ก็จะพามาสู่หน้าจะหน้าตานะครับของเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับ จาก ยู อาร์ แอล ที่แนะนำไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีบอกว่า Early Access Preview นะครับนี่มีหน้าตาของการใช้งานลองเลื่อนดูก็ได้นะครับ มีการพัฒนามาหลากหลายรุ่นเลย แล้วก็หลากหลายเวอร์ชันนะครับ แล้วก็เวอร์ชันที่จะดาวน์โหลดมาทดลองติดตั้งใช้งานในการเขียนโปรแกรม Android เราเนี่ยนะครับ เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสองเอ็กซ์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับ เมื่อต้นต้นปีเนี่ยเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะและตอนปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสอง แล้วนะครับ พร้อมแล้วลองดาวน์โหลดกันดีกว่านะครับ ก็คลิกที่ไอคอนสีฟ้าๆบริเวณนี้นะครับ เขาก็จะขึ้นเงื่อนไขนะครับ และข้อตกลงในการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งก็เราต้องการจะทดลองใช้งานก็กดอ่านเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วกดดาวน์โหลดนะครับ ก็จะถามว่าจะเซฟไว้ที่ไหน ในที่นี้ขอเซฟไว้ที่ไดรฟ์ C ละกันเนาะนะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ชื่อว่าเป็น Android นะครับ D R O I D นะครับนะครับขออภัยพิมพ์ผิดครับ A N D R O I D นะครับ เสร็จแล้วก็มีซ้ำอีกนะครับ <laughs> ดีจริงๆนะเอาไว้ที่เดียวกันแล้วกันนะครับเซฟเลยแล้วกันนะครับ ใช้ระยะเวลาดาวน์โหลดนะครับ ค่อนข้างจะยาวนานเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าขนาดในการติดตั้งเนี่ยอยู่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบแปด เมกนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าความเร็วในการดาวน์โหลดของแต่ละเครื่องเนี่ยนะครับ จะเร็วขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เรารอสักครู่แล้วกันนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็จะได้โปรแกรมหน้าตาประมาณนี้ครับ ชื่อว่า Android Studio นะครับ Bottle นะครับ ก็จะมีระบุเวอร์ชันนะครับ แล้วก็ขีดว่าเป็น Windows .exe นะครับ วิธีการติดตั้งก็เหมือนขั้นตอนการติดตั้งมาตรฐานครับ ดับเบิลคลิกแล้วก็รอนะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของ หน้าจอการ <laughs> หน้าจอการติดตั้งขึ้นมานะครับ ถ้าเป็น Windows แปด ก็จะถามซะหน่อยหนึ่งนะครับว่าจะให้สิทธิ์ในการติดตั้งหรือเปล่านะครับ อันนี้คือหน้าจอแรกนะครับที่ขึ้นมาหลังจากที่เราดับเบิลคลิกไอคอนเพื่อทำการติดตั้งนะครับ สเต็ปการติดตั้งใช้ step next เหมือนเดิมครับ กด next ไปนะครับ เขาก็จะตรวจสอบว่าเครื่องเรามีการติดตั้ง JAVA เอส อี Development Kit ไหมนะครับ ซึ่งเราติดตั้งไปแล้ว แล้วก็กำหนด path เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะ detect ตำแหน่งของอการติดตั้ง JDK ไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับ ขั้นตอนต่อไปก็กด next นะครับ ก็จะถามว่าลงโปรแกรมนี้จะใช้งานคนเดียว หรือว่าใครก็ตามที่สามารถเข้าถึงคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ยังสามารถใช้งานได้นะครับ ก็ แล้วแต่นโยบายของเครื่องคอมพิวเตอร์ของแต่ละเครื่องละกัน ในที่นี้ก็เลือกเป็น install just for me นะครับ ตำแหน่งในการติดตั้งโปรแกรมจะถามว่าจะติดตั้งที่ใดนะครับ โดยปกติก็จะลงไว้ใน user ปัจจุบันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ติดตั้งลงไปที่ local Android Android Studio นะครับ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็กด next นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะถูก ติดตั้งลงไปบน start menu ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็กด install รอสักครู่นะครับ ระยะเวลาในการติดตั้งโปรแกรมไม่นานครับ ไม่น่าจะเกิน สาม นาทีก็จะดำเนินการการติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เห็นหน้าตาแรกของการใช้งาน Android Studio นะครับ ว่าหน้าตามันจะน่าใช้งานขนาดไหนนะครับ หรือว่าความซับซ้อนหรือว่าความยุ่งยากในการใช้งานเนี่ยมันจะมากหรือว่าน้อยกว่าการใช้ Eclipse ในการพัฒนาแบบดั้งเดิมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะดำเนินการการติดตั้งเสร็จนะครับ สำหรับการเปิดใช้งานในครั้งแรกนะครับ ก็จะมีในส่วนของการถามนะครับว่าจะ import ข้อมูลต่างๆ โปรเจกต์ต่างๆ เนี่ยมาจากในส่วนของ Android Studio เวอร์ชันก่อนหน้านี้ไหมนะครับ ถ้าเราเลือกที่จะ import ก็เลือก option ด้านบนนะครับ ถ้าไม่เลือกเราต้องการจะเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็บอกด้านล่างว่าไม่ต้องการจะ import อะไรมาจากเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ กดโอเคแล้วก็รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะพร้อมในการทำงานนะครับ ถ้าถามถึงความเร็วในการทำงานก็จะพบว่ามีความเร็วมากขึ้นนะครับกว่าการพัฒนาโดยการใช้เครื่องมืออื่นในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็น Eclipse หรือว่าเครื่องมืออื่นใดก็ตามนะครับ การสร้างโปรเจกต์ก็จะไม่ยากนะครับ ก็เลือก New Project เหมือนเคยนะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ Application Name นะครับ ซึ่งข้างบนข้อมูลที่จะระบุตัวนี้นะครับ ตัว Application Name นะครับ ตัวนี้จะเป็นชื่อที่ใช้ บน Play Store นะครับ ถ้าเราอยากจะสร้างแอปขึ้นมาแล้วอยากจะอัพไปขาย ส่วนนี้ก็ต้องตั้งชื่อ เช่น ตั้งชื่อว่า My App นะครับก็ได้นะครับ My App แต่ชื่อนี้คงจะมีคนตั้งเยอะแล้วนะครับ ในส่วนของ Module Name ตัวนี้ไม่ได้ใช้ที่ไหนนะครับ ใช้กับในส่วนของ Android Studio เองในการอ้างอิงถึงชื่อโปรเจกต์ซึ่งจะตั้งชื่อเหมือน Application Name ก็ได้นะครับ หรือจะตั้งชื่อเป็นชื่อเฉพาะก็ได้ เช่น my นะครับ โอ เอช เอ็ม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในส่วนของแพ็กเกจก็แล้วแต่จะตั้งนะครับในการแพ็กเกจไฟล์ที่จะไฟล์ทั้งหมดนะครับที่ใช้ในการพัฒนาจะเอาไว้ที่ไหนนะครับ ในที่นี้ก็จะตั้งไว้ที่ com example myohm นะครับ หรืออาจจะเปลี่ยนชื่อกลางนะครับ ตัวนี้เป็นชื่ออื่นๆ ก็ได้ เช่น ชื่อจริงนะครับของแต่ละท่านเองนะครับ ในส่วนของ package location สำหรับที่ที่ทำไฟล์ไฟล์นี้นะครับ จะเซฟไฟล์ไว้ที่ c user ekkawit นะครับ Android Studio Projects แล้วก็ my own projects นะครับ Minimum Requirement เอส ดี เค อันนี้คือเวอร์ชันต่ำสุดที่สามารถรันในส่วนของโปรเจกต์เราได้นะครับ Target เอส ดี เค คือในส่วนของคาดการณ์ว่าจะเอาไปใช้กับรุ่นไหนนะครับ แล้วก็ compile with นี่คือการ compile source project ไปที่ไหนนะครับ ที่เหลือก็เป็นการกำหนดค่าธีมโดยปกติก็ default เบื้องต้นก็เลือก Hololight with Dark Action Bar ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ที่เหลือกด next นะครับ ขั้นตอนต่อมาเขาจะให้เลือกไอคอนนะฮะ ก็จะมีทั้งที่มี image อยู่ในเครื่องแล้ว หรือว่าตอนนี้เลือกเร็วๆก่อนแล้วกันเลือกเป็น clip art นะครับ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายอันนะครับ ลองเลือกดูแล้วกันนะครับ ว่าอยากได้ไอคอนโปรเจกต์เราเป็นรูปอะไรนะครับ เช่น ในที่นี้ขอเลือกเป็นตัว A แล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็เลือกสีได้นะครับ ว่าต้องการจะได้โปรเจกต์ในแนวสีไหนนะครับ ก็จะพบว่ามันมีความคล้ายคลึงกับในส่วนของการใช้ Tool Eclipse ในการพัฒนาเหมือนกันนะครับ เมื่อได้สีที่ถูกใจแล้วก็กด next นะครับ ก็จะเลือกในส่วนของอการสร้าง activity หรือว่าในส่วนของ layout ของโครงสร้างของมันนะครับของตัว Android ตอนนี้ก็เลือกเป็น blank activity ก่อนละกันนะครับ ยังไม่ต้องมีการกำกับโค้ดหรือว่ากลไกเข้าไปในโปรแกรมเรานะครับ กด next ได้เลยนะครับ ตัวของไฟล์ที่ตัวของ ไอ ดี อี ตัวนี้จะสร้างให้ก็คือจะสร้าง main activity นะครับ อันนี้คือเป็นไฟล์ที่จะใช้ในการเก็บกลไกหรือว่าโค้ดต่างๆ ที่ใช้สั่งให้ตัวของ Android App ของเราทำงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของ layout ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่การทำงานของการดีไซน์วางปุ่มวางไอคอนต่างๆ ไว้ให้ก็จะมีชื่อ สอง ไฟล์ในการกำกำกำหนดลงมานะครับ โดยปกติ main activity ตัวนี้จะมีนามสกุลเป็น .java นะครับ ในส่วนของ activity main ตัวนี้ก็จะมีนามสกุลเป็น .xml นะครับ เสร็จแล้วกด finish ครับ อยากดูหน้าจอแรกนะครับ หรือหน้าจอการทำงานของตัวโปรเจกต์แล้วนะครับ ว่าหน้าตามันจะคล้ายคลึงกับ Eclipse ไหมนะครับ หรือว่าแตกต่างกันกันไหมนะครับ ตอน build project ในครั้งแรกเนี่ย ก็จะใช้ระยะเวลาในการ build สักครู่หนึ่งนะครับสำหรับอันนี้คือหน้าตานะครับของ โปรเจกต์นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากการที่เรากด next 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 มานะครับ เราจะได้ในส่วนของโครงสร้างของพื้นที่การทำงานจะดูใช้งานสะดวกนะครับ แล้วก็ไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดที่คาบเกี่ยวกัน มันเป็นเป็น tool ที่พัฒนาสำหรับ Android นะครับ หน้าตามันก็เลยออกจาก clean clean แล้วก็จะใช้งานง่ายนะครับ ในส่วนของ File Manager ก็จะเห็นโครงสร้างของตัวแอปพลิเคชันชัดเจนนะครับ มี source นะครับ มีไฟล์ในส่วนของการ config นะครับ Android manifest dot X M L นะครับ มีในส่วนของ layout นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นไฟล์ .xml แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างของไฟล์นะครับ ก็มีอยู่นะครับในส่วนของ source นะครับ แล้วก็อยู่ในส่วนของ JAVA file ก็จะมี main activity นะครับ ที่บอกไปว่าเป็นนามสกุล .java ก็จะเป็นโค้ดกำกับนะครับ อันนี้เป็นภาพโดยรวมครับ แล้วก็ที่สำคัญข้อดีของเขาก็คือว่าเขาก็จะเห็นในส่วนของหน้าจอ Live Preview นะครับ โดยที่ไม่ต้องต้องเปิด Emulator ขึ้นมาคร่าวๆเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องเสียเวลาเปิด Emulator คือเห็นภาพโดยรวมว่าเออโดยรวมของการดีไซน์ XML เนี่ยมือถือหรือแอปของเราจะหน้าตาเป็นอย่างไร ถ้าสนใจนะครับจะร่วมพัฒนาโปรเจกต์บน Android อีกนะครับอย่าลืมติชมนะฮะแล้วก็ดูคลิปถัดไปแล้วกันจะแนะนำเครื่องมือการใช้งานบน Android Studio ว่ามีวิธีการใช้งานอย่างไรนะครับในเบื้องต้นนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะแล้วก็สนใจในการที่จะร่วมเป็นนักพัฒนาหุ่นยนต์เขียวกันนะครับ ขอบคุณครับ